ว่ากันด้วยเรื่องของความสุข ป่วย แต่ยังมีคนคอยดูแล นี่คือความสุข หนาว แต่ยังมีคนคอยกอด นี่คือความสุข ร้องไห้ แต่ยังมีคนคอยปลอบใจ นี่คือความสุข เมื่อแก่ตัวลง แต่ยังมีใครคอยอยู่เป็นเพื่อน นี่คือความสุข ทำผิด แต่ยังมีคนให้อภัยคุณ นี่คือความสุข คุณเหนื่อย แต่ยังมีคนคอยเอาใจ ช่วยเหลือ นี่คือความสุข ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณสามารถดึงคนมารุมล้อมคุณได้กี่คน แต่อยู่ที่ใครสักกี่คนยินดีเข้ามารุมล้อมคุณต่างหากเล่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณขับรถหรูหรา ราคาแพง แต่อยู่ที่ยามที่คุณขับขี่ คุณขับกลับบ้านอย่างปลอดภัย ความสุขไม่ได้อยู่ที่บัญชีเงินฝากของคุณ ว่ามีหลายพันล้าน แต่อยู่ที่คุณเป็นอิสระทั้งกายและใจได้ทุกวัน ได้ทำในสิ่งที่คุณรักด้วยความเบิกบาน ความสุขไม่ได้อยู่ที่คู่ชีวิตของคุณ สวย หล่อ เพียงใด แต่อยู่ที่ยามพบหน้าคู่ชีวิต ต่างก็มีรอยยิ้มให้กัน ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณเป็นข้าราชการตำแหน่งใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่ไม่ว่าคุณเดินย่างไปที่ใด ใครๆก็สรรเสริญว่าคุณเป็นคนดี ความสุขไม่ได้อยู่ที่อยู่ดีกินดี กินอาหารแพงทุกมื้อ แต่อยู่ที่ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรคภัย ความสุขไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือยามคุณประสบความสำเร็จ ว่ามันกึกก้องเพียงใด แต่อยู่ที่ยามคุณล้ม สิ้นเนื้อประดาตัว ยังมีคนข้างๆ คอยห่วงใย ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณเคยฟังคำหวานหูมามากมายเพียงใด แต่อยู่ที่ยามคุณร้องไห้เสียใจ ยังมีคนข้างๆ คอยปลอบใจ และบอกกับคุณว่า ไม่ต้องคิดมาก ฉันยังอยู่เคียงข้างเธอ สักวันหนึ่ง เราจะเข้าใจ ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่ที่สุดของความสุข ความสุขที่แท้จริงอีกอย่าง ที่สำคัญมากๆคือ รักษามิตรภาพ ความสัมพันธ์อันดีต่อกันไว้ การมีเพื่อนที่ดีทำให้คุณมีความสุขแน่นอน ถึงวันนี้จึงมั่นใจว่าเราเป็นคนโชคดีที่สุดคนหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาทุกๆวัน บางครั้งไปจนถึงเข้านอน มีคนอวยพรให้ ส่งความสุขให้ มีเรื่องขำๆมาเล่าให้ฟัง มีความรู้มาฝาก มีธรรมะสอนใจมาให้ มีข้อคิดมาเตือน มีเพื่อนมาชวนคุย มีเพลงมาให้ฟัง มีหนังมาให้ดู ทุกอย่างคุณลงทุนเพียง เปิดมือถือ ดู อ่าน ฟัง แล้วรำพึงกับตัวเองว่า ทำไมหนอ เราถึงโชคดีอย่างนี้ จบไปแล้วค่ะ สำหรับบทความดีๆ ขอบคุณที่มาของเรื่องจากนักปั่นสายฮา และขอได้รับความขอบคุณจากช่องสรรหามาเล่าสู่กันฟัง สุดท้ายนี้อยากจะขอกล่าวเพียงว่า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่ให้มีวันนี้ ที่ได้มารู้จักกันทาง ไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ขอบคุณที่ให้เราได้เป็นเพื่อนกัน ได้รู้ ได้เห็น ได้เรียนรู้ ได้จดจำสิ่งดีๆ ขอให้เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตลอดไป แม้ว่าบางคนไม่เคยเห็นหน้ากันเลย แต่มิตรภาพจะยังคงยั่งยืนตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ